ครับวันนี้เราจะมารีวิวกล่อง Gmmz มารีวิวกล่อง Gmmz อะไรวะ HD HD White นะครับ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าเราได้มาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากร้านอมรครับมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ครับ
พ่อเที่ยวบ้านเหรอโอ้พ่อถ่ายรูปอย่าเพิ่ง ปุ๊บดูสิ พ่อมัน
นี่ครับใบเสร็จ ใบโฆษณาใดๆครับถูกเองมือมีส่วนลดนะครับ จากร้านอมร
พ่อถ่ายนะโอ้พ่อถ่ายปุ๊บ
ครับหน้าตานี่ นี่ ที่ดีไว้ อันนี้ก็ เป็นช่องต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับเราก็ แกะกล่องกันเลย
กินกะปิจุ่มมาลูกสาวเขากินเขา
นี่ครับใบรับประกัน
เอามันแค่น้ำพริกแซ่บได้อย่างน้อยนะสามพัน
นะครับนี่ก็เปิดกล่องมาเลย อันนี้ใบรับประกันสินค้านะครับ
ขี่รถหาใครจะได้เยอะกว่า
นี่ครับใบรับประกันสินค้า คู่มือ สาย ต่อ สายให้นิ่มไว้ ฐาน แล้วก็อะแดปเตอร์ครับ เห็นไหมครับ